วางมดแดงเด้อลูก
สวัสดีครับครูจันไฮฟรีสไตล์ครับผมมื้อนี้ก็วันที่ 29 กรกฎาคมครับผม 2565 ครับถ่ายทำอยู่ณ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมนะ มากับลูกสาวครับครอบครัวอีกแล้วเช่นเคยครับเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งครับดำนาอีกครับนะยังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่ครับนะนี่ล่ะ เกษตรกรชาวนาบ่ต้องไปใส่เสื้อใหม่เสมอนะครับเจอเก่าๆนี่แหละครับเพราะว่าใส่ไม่เห็นไปเฮ็ดงานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งการทำนาสักหลุงหรือการทำนาหลุมนะครับเพราะว่า ดินมันแห้งนะครับจักสีเฮ็ดจังไหนเพื่อให้รากกล้าของเขามันลึกลงไปให้มากที่สุด ก็เลยต้องเฮ็ดวิธีการนี่กันครับไปดูกันครับผมไปจะพาไปเบิ่ง ครับผมกำลังพอเฒ่ากำลังสักหลุงอยู่ เดี๋ยวผมก็สิหยอด นะครับ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกันจะเข้าครับ อาจจะนิดจักหน่อยครับนะเพราะเป็น พิธีพอได้ อนาคตคนบ่เคยเห็นก็มีเพราะว่าสมือเพิ่นว่านเขาครับเนาะ นี่เบิ่งครับนี่ครับจะเป็นหลุมแบบนี้ครับ
เอา
เห็นบ่ครับโอ้ยบัง นะครับหลุมนะครับแล้วยัดเข้าไปครับแล้วก็ อุดด้วยหัวแม่มือนะครับ นั่นนะครับโอ้ยลูกสาวก็มานำบัด
ว่าอยู่ใน
ลกมาหยัง
นั่นแหละครับนั่นแหละครับแย่ลงไปครับ
โฮม
นี่ครับมันจะเป็นหลุมนะครับนี่เป็นหลุมแบบนี้นะครับ เขาก็ต้องเฮ็ดให้มันพอดีครับนะพอดีพอดีไปนะครับ พอดีกับ การ เจาะต้นกล้านะครับว่าเช้าห่างส่ำใดนะครับ อันนี้ก็คันห่างก็ก้อยใหญ่แน่นะครับก็แล้วแต่ คันทีไปก็บ่ดีอีกแหละครับนี่แหละครับผม
เอาพอจะสักติล่ะ
มาล่ะ
นี่ครับผมเอาโอเคครับเดี๋ยวเฮ็ดงานกันครับผม นี่นะครับการเจาะรูก็ต้องเจาะลึกๆแน่นะครับเพราะว่า ให้ต้นกล้ามันลงไปลึกที่สุดนะครับเพราะว่าความชุ่มชื้นมันสิได้มีนะครับ นี่ครับผมก็สิถ่ายไปเฮ็ดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ความชุ่มชื้นข้างล่างมันจะได้มีเยอะๆนะครับมันจะได้บ่ได้แห้งใต้ง่ายนั่นเองนะครับมันจะได้บ่ตายเพราะว่ากว่าฝนจะมากอีกด้นนะครับ
นั่นมันพอ ฝนตกใหม่เห็นบ่
นี่ครับมาเบิ่ง ครูดวงมันกำลัง ทำการปักต้นกานะครับ เพิ่นเดินเพิ่นมาเฮ็ดหน้าเทื่อหนึ่งคือว่าล่ะ EP 3นะมั้งนี่ EP 4แล้ว เพิ่นกำลังมาเฮ็ดจริงจังๆปีนี้นะครับเพิ่นซ้อมไว้ครับ เพิ่นสิออกเฮือนเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสิออกเฮือนเพิ่นเลยลองหัดเฮ็ดนาเบิ่งนะครับ เพิ่นได้ลองเบิ่งซื่อว่าเป็นจั่งใดซ้อมไว้นะครับ ซ้อมไว้ เผื่อมันได้ย้ายมาอยู่บ้านมันสิได้เฮ็ดนาเพิ่นว่านี่นะครับก็เป็นการ เบิ่งต้นกล้าครับว่าห่างส่ำใดนะครับก็นั่นแหละครับกับวิถีชีวิตชาวนาเฮาครับ น้ำมีบ่มีก็ต้องเฮ็ดครับเดี๋ยวมันเลยฤดูกาลมันสิเฮ็ดบ่ได้นะครับ นี่ก็เกือบสิเลยแล้วล่ะนะครับอีกจักเดือนหน้าบ่เดือนใดก็บ่ฮู้เพราะว่าคันมันเลยฤดูกาลมันก็จังเห็นนะครับว่าต้นกล้าคันต้นใดบ่งามแล้วก็คือบ่งามเลยผลผลิตก็น้อยลงนะครับ ดังนั้นแล้วฤดูกาลทำนามันต้องมีเพราะว่าข้าวนาปีนี่มันบ่คือข้าวนาปังนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้ย้อนกล้ามาบ่หันครับ เนี่ยตัวเห็นมาสังเกตบ่ต้นมันสิน้อยๆครับ ต้นมันน้อยเพราะหยังครับมันจี้กันมันอยู่ใกล้กันเกินไปครับมันหาสารอาหารบ่ทันเขามันเลยบ่แตกกอ อันนี้คือความรู้นะครับผมให้ความรู้ไปครับ มันบ่แตกกอต้นมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับลักษณะต้นมันไม่ ใหญ่ไม่โตนะครับ
เดี๋ยวโฮมมาก่อนจัง
ต้นรีบๆน้อยๆนะครับต้นบ่ใหญ่แบบนี้เขาก็ใช้มาปักดำนะครับเพื่อให้มัน เกิดต้นไม้นะครับเจริญเติบโตใหม่ๆขึ้นไปนะครับมันก็สิแตกกอสวยงามนะครับนี่มันสิแตกกอแบบนี้ครับพี่น้อง เนี่ย คันต้นไหนมันห่างกันบ่ครับ ต้นห่างมันสิแตกกอสวยงามกว่านะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวนี่ลกมาแล้วก็สิ ดำก่อนนะครับบัดนี้ เนี่ยครับผม มองหันก็แล้วแล้วครับนะ มามองนี่ก็แล้วแล้ว มองหันก็เสร็จแล้วนะครับเหลือมองหันนะครับมองเมียผมยืนนะครับเพราะว่ามันต้องได้เอา บักจกนะครับบักจอบเฮาไปขุดนะครับเพราะว่ามันมีหญ้าหลายนะครับนะ โอเคครับครับนี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน นี่แหละครับมองนี้ครับ หญ้าหลายบ่เดี๋ยวสิได้ขุดก่อนนะครับผมนะ สิได้ขุดก่อน นี่ ที่นี่เขาเอาหญ้าออกจักหน่อยนะครับเพราะว่า หญ้ามันหลายครับนะก็ต้องเอาออกจักหน่อยแน่นะครับ สิถิ่มไปเลยก็บ่ดีนะครับนะนี่ อันนี้ก็แล้วแล้วนะครับขุดแล้ว นี่ครับขุดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะทำการ สักหลุ่งเจาะรูดำนาต่อไปครับ หญ้าหลายครับพี่น้องหญ้าหลายหลายหญ้า <laughs> เรื่องหญ้าไว้นะครับก็สิเดี๋ยวออกก็ซั่นบ่ออกบ่ได้มันบ่ตายนะครับ มันบ่ตายมันบ่ตาย บ่ตายครับหญ้าไว้เพราะว่า คันบ่ใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ ยาฆ่าหญ้าก็บ่ถึงรากคือเก่านะครับ เนี่ยครับศัตรูร้ายของหน้าเขาเลยครับคือหญ้าไว้ นี่ นี่ นะครับ นี่ครับ ได้หลายเติบ แต่หลายตามหญ้านะครับหญ้ามันหลายอ้าวนี่ นะครับเฮ็ดหน้าไปขึ้นมาเอานมให้ลูกกินน้ำครับนี่ <laughs> ไปทำต่อครับไปทำต่อให้ลงหน้าต่อครับ แดดกำลังหลายครับช่วงนี้11 โมงกว่าแล้วครับ เตรียมกาครับสิลงไปให้ไต่ครับ พอดีให้ไอ้นี่ไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะลงไป ฝั่งไต่พูนนะครับหม่องหญ้าหลายๆพุ่นละครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับเพราะว่าไอ้ มีอยู่เบื้องหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ให้พ่อใหญ่กับหลานอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเฮ็ดกัน พร้อมอุปกรณ์ครับนี่ ก่อนไม้สักหลุ่งดำนา <laughs> ไป กันเลย
ใส่ตะกร้า
เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับใหญ่พอสมควรนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้เมียผมเป็นคน เจาะรูนะครับหรือสักหลุมบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวผมสิเป็นคน สอดก้านะครับนะลงในรูนี่นะครับที่เห็นนะครับเนาะ เดี๋ยว สมมติต่อไปครับ ชีวิตกับชาวนา อาชีพหลักข้าราชการนะครับอาชีพเสริมกับมาเฮ็ดนาครับผมมีพื้นดินก็ต้องเฮ็ดครับ ลุยต่อไป
ให้บอกให้พอเป็น
ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวก็สิ พากันขึ้นจากให้จากหน้าแล้วครับมื้อนี้นะสิไปหากินข้าวบ่ายอยู่บ้านพุ่นละ กินข้าวเที่ยงบ่แม่นนะครับนะเพราะว่า มันเที่ยงกว่าแล้วนะครับก็สิไปกินข้าวบ่ายพุ่นละจักบ่ายใดก็บ่ฮู้ทางมันเถาะนะครับนะคันท้องบ่หิวก็บ่เป็นหยังมั้งครับเนาะ เอาตามวิถีชีวิตที่หิวนะครับถ้าบ่หิวก็บ่ทันกินนะครับเนาะเดี๋ยวจะย่างกันไปข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปิดคลิปข้างบนกันแล้วกันครับผม เมียย่างเก็บผักอยู่ครับเพราะว่า หาผักได้ไปกินครับเพราะว่าบ่ทันได้หว่านปุ๋ยเลยบ่ทันได้ บ่มีการฉีดยาฆ่าหญ้าสารเคมีบ่มีครับนะหลายปีแล้วครับบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นนะครับทั้งนั้นปลอดสารพิษผักอยู่นี่ก็ปลอดสารก็ เอาไปกินแน่ดีกว่าซื้อเขาอะครับนะโอเคครับไปข้างบนกันครับผม เนี่ยครับหาเก็บผักบุ้งอยู่ครับไปกินกับสมบักหุ่งครับนะ นี่ได้หาหยอดงามๆ นี่ เอา
นอนด่วนเติบละ
นอนรับครับปลุกให้ตื่นสิเมื่อละ
เย็นติลูก หืม อีหล่ามักอยู่ทุ่งนาติ
เอาลูกเป็นลูกแล้วสิเมื่อป่ะนี่
ป้าเมื่อป้า
อ้าวโอ้ยผมก็เซ่อเซิงเลยป่ะนี่
<laughs>
โอ
มาหอ้มกันก่อนแน่แล้วแน่สิเมื่อบ่
ไปครับกลับบ้านครับ ไปหากินข้าวอยู่บ้านครับผม เก็บผักเก็บหญ้าอยู่ให้อยู่หน้าไปกิน <laughs> ชีวิตคู่บ้านนอกกันสิละครับผมนะ ไปครับผม ก็เดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับนะก็มีถ่ายเล่นไปนะครับ <laughs> โอเคเด้อเดี๋ยว
อันนี้เพิ่นดำบ่ทันแล้วอยู่จ้ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นะครับผมสำหรับครูจันไหฟรีสไตล์ครับผม
ยังบ่
เพิ่นดำบ่ทันแล้ว
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันในคลิปมีสาระต่อไปครับคลิปนี้อาจจะ
นี่เราที่แรกเพิ่นดำมันบ่มีน้ำดอกบ้านเพิ่นเอาเขามาบ้านเลย
สาระจะไม่มากนะครับสำหรับเก็บไว้ให้
อืม
คนรุ่นลูกรุ่นหลานในเบิ้งครับว่ารุ่นลูกรุ่นหลานนั้น
บัดฝนตกมาลงเพิ่นเอากามาดำต่อ
อืม
อาจจะไม่เคยดำนานะครับ ต่อไปเพิ่นอาจจะเทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะครับคลิป YouTube จะอยู่กับ ตลอดไปนะครับถ้าเฮาบ่เฮ็ดผิดกฎ YouTube นะครับนะก็จะให้ลูกให้หลานในอนาคตได้เบิ่งกันนะครับ
อืม
ในคลิปต่างๆเหล่านี้นะครับ ว่ามีการทำนานะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครับผม
หมาใหญ่ขึ้น
คนนี้คนนี้
หน้าดำมันก็งามนะ
อืม
เพิ่นมาไถเอารถจ้าง
เขาเอิ้นหน้าหยังนะหน้าโยนบ่หมู่หนึ่ง
ย้อนก็
เห็นบ่ซั่นบักอินมันโยนกูลืมบอกมึงเบิ่ง
คือบ่
<coughs> งานกูแต่กูบ่ได้